What you wanna do, baby? Where you wanna go?
Gadget Hero สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันครับสำหรับตัว Xiaomi Mi Max ตัวนี้ Spec ของตัวที่ผมได้มานะครับ ก็คือตัวที่มี RAM 3 GB นะครับ ROM 64 GB แล้วก็ใช้ CPU Snapdragon 652 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อน ด้านหน้านะครับก็จะมีเขียนเป็นภาษาจีนภาษาอะไรเนี่ยอย่างนี้ Mi Max นะครับ ด้านข้างสองฝั่งไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะมีโลโก้ของตัว Xiaomi อยู่นะครับ โอเค แล้วก็ด้านหลังก็จะบอกตัว Spec ของเครื่องคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรมั่งแบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ Spec CPU อะไรนะครับ กล้อง 16 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลัง 16 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับ กระจกเป็น 2.5D นะครับ ก็คือเป็นจอโค้งนะครับ ขนาดจอคือ 6.44 นิ้ว CPU Snapdragon 652 นะครับ ที่ผมได้บอกไป แบตเตอรี่เนี่ย 4,850 มิลลิแอมป์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกล่องกันครับ โอเค เมื่อเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอตัว Xiaomi Mi Max นะครับ โอเคสำหรับ Mi Max นะครับ มีอยู่ 2 สีนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าของเขาจะมีเพียงสีเดียวนะครับ สีเดียวก็คือสีขาวนะครับ สีขาวแบบนี้ ด้านหน้า สีเดียวนะครับ ก็คือเป็นสีขาวแบบนี้ โอเค แล้วก็ด้านหลังจะมีอยู่ 2 สีด้วยกัน ก็คือสีทองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีเงิน ใกล้เคียงกับของ Redmi Note 3 นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันอีกทีหนึ่งสำหรับตัวเครื่องนะครับ เรามาดูข้างในกัน ข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เขาติดมาตอนแรกนะครับ ด้านในของผมก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันที่ได้มาจากร้านนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกคู่มือ Manual Guide นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมั่ง จะมีประกันเป็นภาษาจีน มีนู่นมีนี่บอกนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ เข็มจิ้มถาดซิม โอเค ส่วนถาดซิมนะครับของ Mi Max ตัวนี้เป็นถาดซิมแบบไฮบริดนะครับ ก็คือตัวเขาเนี่ยรองรับ 2 ซิม แล้วก็ช่องซิม 1 ซิมเนี่ยสามารถใช้เป็นซิมนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัว micro SD card ก็ได้นะครับ โอเคสำหรับตัว Mi Max เนาะอันนี้เดี๋ยวผมไปจัดอีกทีนึง โอเคครับ แล้วก็ในกล่องนะครับของ Xiaomi ก็ตามปกติครับ ก็จะมีตัวนี้อะแดปเตอร์มาให้นะครับอะแดปเตอร์ของ Xiaomi แล้วก็สายชาร์จนะครับ แกะให้ดู สายชาร์จของ Mi Max โอเค ก็จะเป็นสายปกตินะครับ หัวก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ หัวเป็น ตัวไมโครนะฮะ ไม่ใช่ตัวที่เป็น Type C นะครับ ยังเป็นหัวปกติอยู่นะฮะ อยู่หัวเดิม โอเค ส่วนพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับ Xiaomi นะครับ อย่าลืมไม่มีหูฟังนะครับ ถ้าใครได้หูฟังมาด้วยเนี่ยแสดงว่าของปลอมแล้วนะครับ ต้องคอยระวังกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลงลึกกันในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ในคลิปนี้ผมอาจจะทำแค่ดูรอบๆตัวเครื่องอันนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปที่ดูทดสอบ AnTuTu แล้วก็ รีวิวกล้องอะไรตามมานะครับฮีขอเวลาอีกสัก 2-3 วันนะฮะ โอเคสำหรับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้านะครับ กล้องหน้า 5 พิกเซลนะครับ มีตัว notification light นะครับ แล้วก็ลำโพงสนทนาอยู่ตรงด้านบนนี้นะครับ โอเค หน้าจอก็ที่บอกไปตอนต้นนะครับ 6.44 นิ้วนะครับ ก็ใหญ่แบบ พอสมควรเลยครับ อันนี้ผมถือเนี่ยเทียบกับมือผม ผมเป็นคนมือเล็กนะ อันนี้ก็ ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ด้านล่างมาดูด้านล่างกัน เห็นไหม โอเค ด้านล่างนะครับ มีก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวปุ่ม 3 ปุ่ม Capacitive Touch นะครับ ปุ่มเมนู ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Back นะครับ 3 ปุ่มเหมือนเดิม โอเค ด้านบนมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับด้านบนก็จะมีรูไมค์นะครับ มี IR Blaster ตรงนี้ แล้วก็ตัวแจ็คเสียบหูฟังนะครับ อยู่ตรงนี้เลยด้านบนนะครับ โอเค แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ ก็จะมีตัวที่เป็นถัดซิมนะครับ แล้วก็รูที่เอาไว้ให้เราใช้เข็มจิ้มเข้าไปเพื่อเอาถัดซิมออกมา แล้วก็จะมีแค่นี้สำหรับด้านนี้ ด้านล่างมาดูกันครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรูเสียบสายชาร์จ สาย micro SD นะครับ แล้วก็ลำโพงน่าจะเป็นลำโพงฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น ตัว ไมค์อีกหนึ่งฝั่งนะครับ สำหรับตัว Mi Max ตัวนี้นะครับ โอเค ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งมีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ฝั่งนี้ เพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่อง แล้วก็ล็อกเครื่อง โอเค ด้านหลัง สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านบนตรงนี้ กล้อง 16 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ ตัว Two Tone Flash นะครับ แฟลช 2 สี แล้วก็สำหรับตัวนี้มี ตัว Fingerprint Scan ด้วยนะครับ โอเค อยู่ด้านหลังเหมือนตัว Redmi Note 3 เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแค่สัญลักษณ์มีโลโก้อย่างเดียวนะครับ โอเค ตัวเครื่องเนี่ยบางมากๆเลยนะครับ บางมากครับ แล้วก็ เวลาถือเนี่ยค่อนข้างให้ feeling ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาตัว Redmi Note 3 มาเทียบให้ดูดีกว่า ว่าขนาดมันต่างกันยังไงมั่งนะครับ โอเคครับสำหรับนี่นะครับก็คือ Redmi Note 3 นะครับ ตัว Pro มาดูกันนะครับ ด้านหลังนี่เดี๋ยวดูกันเลย ตั้งพร้อมกัน ตรงๆโอเค นี่เห็นไหมครับ ขนาดเนี่ยค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนชอบจอใหญ่ ก็ไปMi Max เลยนะครับ แจ่มมากๆ จอ Note 3 อยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับ ส่วน Max ก็ 6.44 นิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหน้า ไงครับ สะใจเลยเดี๋ยวเปิดจอให้ดู นี่ ตัวไหนสะใจ ใครชอบจอใหญ่ก็สะใจไปMi Max เลยนะครับ สเปคทุกอย่างโอเคแจ่มแจ๋วครับ โอเค เดี๋ยวมาดูความหนากันสักหน่อยนึง นี่ดูเลยนะครับ ความหนาของตัวเครื่อง ผมว่าตัว Mi Max เนี่ยดีไม่ดีจะบางกว่าด้วยนะครับ บางกว่าตัว Redmi Note 3 Pro นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยว ผมขอทำการใช้เครื่องดูสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมารีวิวในส่วนที่เหลือ ทดสอบ AnTuTu ให้ดูทดสอบว่ากล้องเนี่ยเป็นยังไงมั่งรีวิวภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ มาสรุปกันดูว่าเจ้านี่เนี่ย เหมาะแค่ไหนสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม หรือคนชอบจอใหญ่ ชอบถ่ายรูปเนี่ยโอเคด้วยไหมอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนราคาของ Mi Max ตอนนี้นะครับ ประมาณ 11,000 บาทนะครับ ก็ลอง search หากันดูนะครับ ตามเว็บที่ขาย Xiaomi ก็มีแทบจะทุกร้านนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม รอดูรีวิวฉบับเต็มของตัว Mi Max ได้เลยครับ เจอกันครับผม สวัสดีครับ
What you wanna do, baby? Where you wanna go?